สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อีกองค์หนึ่งที่ถือว่าสวยงามมากนะพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อหานั้นสวยจริงๆครับพี่น้องครับนึกนุ่มนะฮะพิมพ์ทรงนั้นคมชัดมากนะครับ เส้นซุ้มนะครับงดงามจริงๆครับมีซุ้มม้วนบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ สวยงามจริงๆครับ องค์พระนะครับเป็นแบบเกศทะลุซุ้มนะครับเห็นไหมครับเกศทะลุซุ้มพี่น้องครับนี่ฮะใบหน้ารูปไข่นะครับหน้าอกงดงามนะครับ เป็นแบบอกวี ลักษณะนี้จะเรียกว่าอกวีนะพี่น้องนี่ครับเป็นแบบอกวีนะครับนี่ฮะอกวี V shape รักแร้ซ้ายจะสูงกว่ารักแร้ขวานะพี่น้องครับ ไหล่ซ้ายปาดกิ่วนะครับ แขนซ้ายทิ้งดิ่งลงมานะครับ แล้วก็บริเวณข้อศอกก็จะมีเส้นเชื่อมมาที่เข่านี่ครับ เอกลักษณ์พิมพ์ใหญ่ ฝ่าเท้าซ้ายโผล่เล็กน้อยนะครับ บริเวณนี้จะมีมวลสารนะครับ มวลสารเม็ดสีฟ้าสวยงามครับผมเท้าซ้ายโผล่เล็กน้อยนะฮะถ้าพิมพ์ที่ติดชัดๆนะครับ จะมีเส้นผ้าทิพย์ลางๆบริเวณนี้นะครับ เส้นสอนลางๆนะฮะฐานก็จะ3ชั้นนะครับ ชั้นล่างเป็นฐานใหญ่นะครับ ฝั่งขวาจะแหลมนะฮะแหลมเข้ามุมฝั่งซ้ายจะป้านมนเห็นไหมครับ ตรงกลางจะยุบเป็นเอกลักษณ์นะครับ ฐานชั้นที่2ขาก็จะเป็นฐาสิงแยกเข้าไปเห็นไหมครับ ฐานชั้นที่3เป็นฐานหมอนนะฮะสวยงามครับผมงดงามมากเนื้อหานั้นสวยจริงๆครับแค่ไม่ต้องลงกล้องเลยนะเห็นไหมฮะ ด้านข้างก็จะมีการปริการแยกจากการตัดขอบนะฮะตัดขอบพระสมเด็จจะตัดจากหน้ามาหลังดังนั้นมีแรงกดแรงรั้งการเวลาผ่านไปนะครับ ก็จะมีการปริการแยก ส่วนใหญ่จะชิดขอบด้านหน้านะฮะส่วนด้านหลังนั้นนะครับ ก็จะมีความงดงามเหลือเกินครับ หลังองค์นี้ถือว่าเป็นชั้นครูเลยนะครับ มีการหดการเหี่ยว มีหลุมโลกพระจันทร์เล็กๆ มีการปริการแยกข้างๆนะครับ มีรอยครูดของเม็ดมวลสารจากการปาดที่เรียกว่ารอยปูไต่นะครับ จะเป็นรอยครูดอย่างนี้นะสวยงามมากๆครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับการศึกษาเนื้อพระนะครับนี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ การปริการแยกสวยงามเหลือเกินพี่น้องครับ งดงามมากๆครับนี่มิติด้านข้างถ้าเราดูเห็นไหมครับ เกศพาดซุ้มเกศทะลุซุ้มมาเดียวกันครับ สวย